ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อตะโขง ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อตะโขง1วันลุยปทุมจัดไป
ตะโขมพี่น้องโดนกูแน่วันเนี้ย
วันนี้ดูกันจะได้กันกี่แต้มแต่คาดว่าน่าจะประมาณสัก20ได้หมายถึงขาดละ20คาดว่าน่าจะมีตัวแน่ๆเลยเยี่ยมมาก็เหมือนชุดสืบเลย <laughs> มา2 ชั่วโมงกูยังไม่ได้ปลายังไม่ได้กัดกูเลยในวันนี้เฮียเอาแล้ว โอ้ยยย
Trophy today Trophy today โอ้ยแหลมไม่หน่อยแหลมเปรี้ยวเลย
today trophy
โอ้ยมันกัดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมโดนทิ้งให้โดดเดี่ยวเพียงลำพังทิ้งเพื่อนได้ลงคอ
เฮ้ยสายวิ่งแล้วโอ้โห เซปลาช่อนมาแล้วเฮ้ยปามกระสูบ หุ้ยหุ้ยเหี้ยไอ้ปาม
พี่เด็กเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ <laughs> ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อตะโขง ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อตะโขง1วันที่ไหนวะเนี่ยอ๋อปทุมลุยปทุมจัดไปก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับ บางคำอะไรวะมาแล้วมีคนบอกว่าให้ผม ลองเล่นเหยื่อตะโขงตกปลาช่อนไปวันนี้ตามคำเรียกร้องที่จริงก็ซื้อมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีหมายให้ลองวันนี้ได้มาเปิดหมายใหม่หมายปทุมไม่เคยมาด้วยวันนี้โกบาพาเข้าหมาย
ไม่เคยมาเลยแต่ว่าผ่านบ่อยแต่หมายแม่งเยอะมากหมายเยอะกว่าบ้านเราอีก
หมายแบบไหนหมายหน้าหมายคลอง
หมายนาหมายคลองหมายบ้านเขาเฮ้ย ตะโขมพี่น้องโดนกูแน่วันเนี้ยเฮ้ยวันนี้เราจะเล่นผิวน้ำอย่างเดียวนะกู
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงวันนี้กูจะเล่นผิวน้ำอย่างเดียวเลย
เลิกแล้วนะใต้น้ำเนี่ย
ไม่เล่นวันนี้บอกเลย
เท็ก ซัสอะไรไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอา
จัดไปดิไปวันนี้ดูกันจะได้กันกี่แต้มแต่คาดว่าน่าจะประมาณสัก20ได้หมายถึงขาดละ20เซตอุปกรณ์วันนี้เราก็จะเป็นเจ้าสตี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 คัน Cat X 10 20แล้ววันนี้ก็เล่นสายนี่ด้วยสายใหม่เห็นขาวๆแบบนี้สายใหม่ครับทุกคน PE 2ของเจ้า แบคิงเห็นเขาบอกว่าเหนียวนักเหนียวหนาเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันกับเจ้า PE 2นะจะเอาแบบงัดให้แหลกเลยเดี๋ยวดูกันเขาว่ากันว่าเหนียวเขาว่ากันว่าดีแต่ว่าสายมันเล็กมากเลย PE 2เนี่ยเล็กแบบเล็กเล็กมี3สีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีสลับหมายอย่างสวยอ่ะนี่คือหมายแรกนะเนี่ยคือทรงแม่งแบบโคตรน่ากินอ่ะ
กูเชื่อใจมึง
ทรงแม่งเหมือนหนอนยางแต่อ้วนอ่ะแล้วปากหนาด้วยนะ ชอบตรงนี้นี่แหละแล้วเขามี mark มาให้ด้วยเว้ยเราก็เกี่ยวแบบหนอนได้เลยฮะ สวยงามนี่ผม ใส่ตะปูนตื้นมาใหม่ยังไม่เคยลองเหมือนกันวันนี้มาลองครั้งแรกตะปูนตื้นจีนตะปูนตาย โอ้โห เนี่ยไม่ต้อง โอ้โหไกลจัด โอ้ย ไม่ใช่ปลาละไม่ใช่ปลาช่อนละปลานิลแล้วก็ปลาหมอข้างดำอ่ะแหมเราก็คิดว่าปลาช่อนมันขึ้นไป
ดูดิแต่ง
ทำอะไรแต่งอ่ะ
ไอ้ฝาซิเลียน
กูคิดว่าเอาฝาขวดเบสไหนมาใส่
หาคนเปีย
<laughs>
แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้น เพียงเราตีเหยื่อไม้ที่สองยังไม่ครบทุกคัน
เรียกว่าขี้แตก
กาแฟหมดที่ได้ที่
อะไรวะหาที่ขี้ไป ตอนนี้ก็ผมโดนทิ้งให้โดดเดี่ยวเพียงลำพังเพราะว่าโกบาสไปขี้ทิ้งเพื่อนได้ลงคอปล่อยให้ผมเดินอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โห สุดจะทนเลยคนอย่างบาสเลือกขี้ดีกว่าเพื่อน
กูจะขี้กูจะหลุดตูดอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าผมปวดขี้นะ ผมจะไม่เลือกไปขี้เลยผมจะเลือกแบบ อยู่กับเพื่อนอ่ะไม่เข้าใจโอ้ทิ้งก็เดินเฉยแล้วมันไกลด้วยไงประเด็น
นี่สิครับที่เขาเรียกว่า ชีวิตของนักตกปลา ต้องได้ขี้ก่อนออกจากหมายไอสัตว์เลยกูปวดขี้ไปแล้ว ผมได้สักง่องเลยครับแม่งปวดขี้เฉยเลยเฮียเอ้ย
รู้สึกปลาไม่แห้งๆไม่รู้อะไม่เจอกัดเลยไม่มีแต่แบบอะไรอะปลาหมอ ปลานิลอะไรมึงพวกเนี้ยเต็มเลย
โกปามกูไปไหนวะเนี่ย เรียกโกปามกูไปไหนวะเฮ้ยปามหายเนี่ย
แต่มันไกลด้วยไงประเด็น
อยู่หน้าข้างหลังวะเอ้ยไม่น่าเดินมาไกลขนาดนี้หรอกมั้งกูว่า
มันไกลด้วยไงประเด็น
มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อโอ้โหที่เดินมาไกลเกินเดินมาอย่างไกลอ่ะขี้แตกที่เอ้ยโล่งเลยกูกัดปะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยสัตว์แห้งจังวะ ว้าว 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 สวยงาม โอ้พระเจ้า ไม้ยังสวยไม่มีกัดเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีหาเลยเลยไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีขี้เลย What the fuck ก็ลักษณะไม้นี่นะครับเป็นไม้ป่าน้ำท่วมคาดว่าน่าจะมีตัวแน่ๆเลยแหละ ไม้แรกไปแล้ว เตรียมตัววัดได้เลย เชื่อกูมี
ทำเพื่ออะไร
เฮ้ย เข้าเว้ย เฮ้ย ไม่รู้ดาใหญ่อะนะโอ้ใหญ่อะนะโอ้เบลเลอร์เลยบาสคันงงเลยอะ โอ้แดกแล้วแต้มแรกเอาแล้วมึงหลุดตัวแรกเท่ากับชิบหายแต่ไม่ใช่สำหรับเราเราจะปล่อยให้โกบาสนวดไหมให้โกบาสเขานวดไหมส่วนเราจะไปนวดเหนียวไก่อร่อยไหมเนาะตอนแรกก็ซื้อ3ไม้นะแต่ว่าทำไมมันเหลือ2ไม้วะ โกบาสแม่งทำหล่นไอ้เหี้ยกลางถนนเลยไอ้เหี้ยไก่กูเราแดกไปไม้หนึ่ง วิวโคตรดีเป็นไงได้ไหม ได้ปะ ป่า <laughs> มีแหล่งข่าวว่าแถวนี้มีคนร้ายซ่อนอยู่เยี่ยมมาก็เหมือนชุดสืบเลยอะ <laughs> ชุดมึงโคตรใช่เลยแล้วทรงอย่างได้ปลอมตัวเป็นนักตกปลาถ้าเราแบบว่าจอดตกปลาเงี้ยแล้วแม่งมีคนวิ่งออกอะ <laughs> วิ่งออกจากบ้านเลยพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนหยุดไอ้เหี้ยหยุดขอเข้าห้องน้ำพี่ <laughs> เฮียกูเตรียมรอเลยไหมเนี่ย ใช่เลยอ่ะดูนะดูนะ ดูนะ ดูนะดูนะ ดูนะดูนะ ดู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  ดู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 ไม้ดูไม้นี้ดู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 นะดูนะของจริงเลยนะ โอ้อันนี้นะของแท้เลยเนี่ยล้อริมลิงนะ แม่ยังสวยไม่มีปลาเลยเฮียไม่มีสักตัวกูมา2 ชั่วโมงกูยังไม่ได้ปลายังไม่ได้กัดกูเลยในวันนี้เฮียเลยบาสมันก็ตีชะโดอีกแล้วบาสมันตีชะโดอีกแล้ว
โอ้ยเด็กเว้ย
หมายที่ทำให้อุ้ยพร้อมกันในหมายนี้นี่เอง ไอ้กูว่ามีเพื่อน แต่ปลาวะสัตว์ <laughs> นครปฐมเล่นกูแล้ว ไม่ใช่นครปฐมไม่ใช่ปทุม
เออ เออ เออ
มันมีแค่นี้มาตั้งใจ <laughs> มีแค่นี้ เฮ้ย นี่เหรอ
ได้ดอก
เออ
มาแล้วอยู่แล้ว
ไม่โดน เนี่ย เฮ้ยเย่ <laughs> คิดว่าติดไอ้ห่า เฮ้ยใช้ดีเฮ้ยใช้ดี ไอ้เหี้ยมาตั้งไกล
เฮ้ยเครื่องเรายังไม่ร้อนเพื่อน
เอาเหรอ
ไม่ร้อนเหี้ยจะ9 โมงแล้วแต่เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยยากกว่าจะได้ตัวเลขไม้นี้อย่ามองข้ามเหมือนเราจะเจอหมายเด็ดด้วยทุกคนดูดิของเราเปล่าวะ น้ำอย่างเงี้ยยังไงก็มี ทีเด็ดว่ะ
เหี้ยกูว่าคลองนี้เยอะแน่เลยว่ะ
เอาแล้วเฮ้ยส่งนานไปแล้ว มันมาแล้ว ไอ้ป๊อกเหรอ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันอ่ะ เฮ้ยถ่ายรูปมาดิ ใช่
ไม่ดู
ลูกคอก กำลังน่ารักเลย เฮ้ยบัสแม่งมี เฮ้ยนี่มันกินแล้วนี่หว่า อุ้ยใหญ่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 โอ้
อุ้ยพาม
ย เฮีย
ย้ายลูก Trophy Trophy today Trophy today
Today today
6 ขีดได้
today trophy
โอ้ยแหลมไปหน่อย แหลมไปหน่อย
ไหวไหม
เออ
นี่ยังแหลมเลย
แหลมไปหน่อยนะตัวนี้
Today โอ้โหนี่แม่คอกอะ ยี่โคตรแหลมอ่ะยี่เป็นโลนะถ้ามันไม่แหลมอ่ะ
เออ ใช่ เพียวไปหน่อยเยอะตัวนี้
เชี่ยโคตรใหญ่อ่ะ
ได้อยู่
ดูดิ
ถ้าอ้วนๆนี้กูว่ามีโลกว่า
ดูดิ ยี่แหลมเปรี้ยวเลยอ่ะ
เฮ้ย แหลมเปรี้ยวเลย
แดกสไตล์
เท็กซัสลิเท็กเบก
jerkbait jerkbait ใต้น้ำกูว่าทำไมแม่งมีฟองวะ
ว่าไม่มีอีกตัวแน่เลย
ตบลูกคอกคืองานอดิเรกของเรา เฮ้ยไปหาแม่มาแล้วน่ะ
หัวแหลมเปรี้ยวเลยสัส เฮ้ย
นักล่าไอ้ป๊อก บอกแล้วบอกว่าไอ้เหี้ยทำไมมันกินดีวะ
เออ
เริ่มมาแล้ว หมายถึงเจ้าของนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ปลา จะมาแล้วไอ้เหี้ยไปดีกว่ามา กินป่ะ
กิน
กินอะไร
กินโนมัน
มีเป๊ปซี่ไหมครับ
มีโค้ก
เอาโค้กใส่น้ำแข็ง บาส work ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
work ไหมเนี่ยไอ้สัส
อารมณ์มันมาภูเขาเลยที่
<laughs> คือมันแห้งมากอะแบบมันไม่มีหมายแบบว่าน้ำข้างทางเลยอะไม่มีแต่หญ้าแล้วก็หมายนานี่ก็ไม่มีน้ำเลย น้ำคลองน้ำก็เสียอีกน้ำแดงด้วยโอ้จบ วันนี้ อาจจะไม่ค่อยหมานเท่าไหร่แต่ว่าพอได้อยู่นะจะพยายามแล้วกันนะตกแค่ครึ่งวันพอไม่ไหวแล้วงอแงจะกลับบ้านแล้วเนี่ย <laughs> งอแงจะกลับบ้านให้ได้แล้วเนี่ย <laughs> คือฝนมันเพิ่งตกไงมันควรจะมีน้ำเยอะแต่แม่งไม่มีน้ำเลยอะชะง่องเลยอะไม่เหมือนอยู่นี่เลยเขาดินอะเขาดินนะ
มาออก
<laughs> อารมณ์เหมือนมาเขาดินเลยดูดิเหมือนอารมณ์เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือเดี๋ยวขออีกสักตัวสองตัวแล้วกัน ก็น่าจะ จบคลิปได้แล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยกูเตะบอลเข้าไปในน้
ครับ เน่าๆแบบเนี้ยแม่งมีแต่เล็กใหญ่ไม่รู้
ำมาวัดกันเลยดีกว่ามาวัดกันเลยดีกว่า ระหว่างไอ้ดำไก่เขียว
ไอ้เคี้ยวมันเป็นนักสู้ เนี่ย
นี่
อุ้ยขาด ไม่ได้ขาดไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเหยื่อกูไปแดก ไอ้เขียวกูไปแล้วหนึ่งอุ้ยกูว่าอย่างแรงเลยฮะมันขาดเพราะอะไรกูว่าแรง ไอ้ส้มไอ้ส้ม
ส้มสมหวัง จำผักมี
อืม
Oh shit, here we go again.
อืม
อุ้ย กัดในแหน
ไอ้สัสเอ้
เฮ้ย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 
ย อะไรอะไร
ของกูของกู
อะไร
ของกูของกู
เต็มข้อเลยยัดเท่ เน่าๆอย่างนี้บอกเลยว่าไม่ สะอาดสะอาดไม่มีนะเน่าๆมี หนึ่งโตมาแล้วว่ะเฮ้ยโอ้โหช่วงหลังเริ่มมาว่ะ เราเลือกหมายถูกใช่ไหม
บอกแล้วว่าเราเครื่องยังไม่ร้อน
เออ <laughs> รอเครื่องร้อนก่อน <laughs> สัตว์นี่เครื่องจะดับแล้วเนี่ยเหี้ย
จะกลับบ้านแล้วอ่ะ
จะกลับบ้านแล้วมึงเพิ่งมาเฮ้ เหยื่ออะไรนะตะโขง JR ส้มๆ อยากได้ปลาต้องลุย หมายแหนหมายใจโอ้โห โคตรสวยอ่ะ ไม่มีแน่เลยอ่ะ ดูนะ มีชัวร์เลยอ่ะ
มันกัดอีกแล้ว อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> หลุดไปหนึ่ง
แม่งปิดกล้องแม่งกัดเลยสัตว์ ชิปิดกล้องแม่งกัดเลยเว้ยเชี่ย ไม่กูหยุดใช่ไหมหยุดตรงเนี้ยปิดกล้องปุ๊บแม่งโดดกัดเลยสัตว์ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเยี่ยมมาแล้ว กูไปแล้ว
กูไปเลยอ่ะ
เดินไปได้ปะวะ เฮ้ยบาส
<laughs> อย่างโก้
อืม ไหนลูกคอกวะ พี่บาสไปตีลูกคอกที่ไหนไม่ดี
คอกคอกคอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ขี้นี่ทำอะไรแม่คอก ทำพ่อทำแม่มัน <laughs> ที่ไหนไม่ดีทำพ่อทำแม่มันพักลูกพักแม่เหี้ยโอ้เป็นนักตกปลาก็ว่าบาปแล้วยังไปพักแม่พักลูกมันอีก
โอ้ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมผิดไปแล้วครับพี่ให้โอกาสผมด้วย
ฝามีตาเฮ้ยแม่คอกเหรอ กูใส่หัวเลยขออนุญาตใส่หัวนะฮะไม่น่ารักเลย
คนละที
<laughs> คนละที
คนละทีไม่ว่ากันแม่งวิ่งมาเห็นตัวเลยเฮียโคตรน่ากลัวแม่งมาแล้วแม่งโฉบแล้วแม่งท้องแม่งลงแม่งล่างอ่ะมันน่าจะมีอีกตัวนะ
ไม่กูไม่ทำพ่อแม่มัน <laughs> เอาไปคืนเลย เอาไปคืน เอาไปคืนลูกมัน <laughs> ตายห่าพอดีเพื่อน เฮ้ยมีขยับเว้ยเห็นปะปลาช่อนตีแปลง ไปไหนวะ นั่นแหละ
เดี๋ยว นายเยอะกูพอใจแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้ว
ไม่โดนเฮ้ยโดน
โดนสายวิ่งแล้วโอ้โห อุ้ยมาแล้วเฮ้ย
กูว่า
ที่ผายติด ลองขยับตรงนั้นดิเพื่อน
<laughs>
เฮียติดเลยเฮ้ยอยู่
แม่งซ้ำไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อันนี้เอากลับได้
ชิบหายตะขอติด
ใช่เหรอ
เออเอายังอยู่
ไม่ติด ก็ชากมากระชากมา เอาติดแล้ว
ติดแล้ว ติดของจริง เฮ้ยยังอยู่หนึ่งสองสาม โหเฮียเอ้ย
<laughs> อีกรอบหนึ่งก็ได้ ลงไปหน่อย ไปบ้านลงน้ำไหม
เฮ้ยเฮีย ลงไปไม่รู้มีเฮียอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลงอ๋อ เออ
มาแล้ว ไอ้หมายอะไรวะเนี่ย
เหี้ยว่าแล้วมันมีขยับอยู่ มันตีหลายไม้อยู่แล้วเนี่ย
เออเห็นมึงย้ำหลายไม้อยู่
เหี้ยเจอด่านนี้อีก เออ
มาแล้ว ของจริงเหรอเอ้ยอุ้ยของจริงเหรอเอ้ยอุ้ยขาด
เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป
ตามวิ่ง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  ซ้ายมือซ้ายมือเออนั่นแหละ เมีย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
อยู่ปลาช่อนหรือเห่า
เฮ้ยโคตรใหญ่
ก็ทำสำเร็จ ไอ้บ้า ก็ทำสำเร็จไอ้บ้า ไอ้บ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวตะคิวแดกตะคิวแดกเร็ว
เดี๋ยว
ว่าตะคิวแดกตะคิวแดกเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย
ว่าตะคิวแดกตะคิวแดกเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยมันเป็นแอ่ง
มา กู
อันนี้
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
ไม่มาช่วยเลยมันทำไม่ทัน ไม่มาช่วยเหี้ย
อุ้ย
เดี๋ยว ตะคิว ว่าตะคิวแดก ตะคิวแดกเดี๋ยวดิ แดกเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย
ว่าตะคิวแดกตะคิวแดกเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยมันเป็นแอ่ง
กู
อันนี้
ไม่มาช่วยเลยมันทำไม่สัตว์ ไม่มาช่วยเหี้ย
อุ้ย เดี๋ยวดิ อุ้ยเหี้ยมันนึง
ตะคิวกูแดก
โอ้ยเหี้ยมาไม้เหี้ยนี่มันเป็นหลุมลงไปนี่มา ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเป็นน้ำไอ้สัตว์
ได้ปะ
ได้
เอาเพื่อนไอ้เหี้ย
มันตะคิวกูแดกเดี๋ยวรับมันนึง
เจ็ดแม่ อุ้ย ไอ้เหี้ยเข่ากู
มันเป็นหลุมไอ้เหี้ย
นี่ไงเหี้ยเป็นหลุมลงไปเลยไอ้สัตว์ โหเหี้ยแสบว่ะ
มึงลงไม่มีทรงเลยว่ะ
วิ่งลงมาเลยเหี้ยเอ้ย อันนึง
เหี้ย ไม่มีทรงเลยเหี้ย
แสบเนี่ยเหี้ยเหี้ยปวดว่ะไอ้สัตว์เอ้ยเออ
จริงเหรอ เดี๋ยวหายเพื่อนแค่ช้ำเนี่ยนิดหน่อย
โอ้โหเหี้ย เหี้ย เย็ดแม่แม่งเป็นหลุมไอ้สัตว์
ไม่มีหลุม
เหี้ย
เพื่อน หนูตัวใหญ่
เออ
ใจอยู่
โอ้โหเหี้ย สัตว์เอ้ย
เจ็บเหรอ
เจ็บ
กูให้มาช่วยไอ้เหี้ย ไม่ให้มาซ้ำ
ไอ้เหี้ยแม่งปวดว่ะไอ้เหี้ย
หายยัง เดี๋ยวก็หาย
เหี้ยแล้วมันเมื่อกี้มันลงไปแล้วมันมีไม้ตรงข้ามไหนขากูมันตึงแล้วมันไปกระแทกอย่างเงี้ยเปล่าวะไอ้เหี้ยเอ้ยไปมัน
ไอ้จริงกูขึ้นเองได้นะเราแป๊บนึงแกคิวแม่งแดกอยู่สัตว์ มึงมาดิจบเลย มึงลงก็เหี้ยบาส ไหวเปล่า ขาเป็นไง
น้ำออกนี่เลือดป่าวะไอ้เหี้ย
เหี้ยยังปั่นเลยสัตว์ ไม่ acting เจ็บจริง
ไหนวะ
เฮ้ยยังไง
ตัวใหญ่ปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮุบอยู่นะ
สัมผัสได้ถึงความชิบหาย
กูเห็นละแม่งขึ้นมาฮุบอากาศ เฮ้ยยังไงเรียบร้อย
เทปลาช่อนมา
แล้ว
เทปลาช่อนมา
โอ้ยกับโดนหัวกูโอ้ย นี่มันเทพไอ้ป๊อก
เทปลาช่อนมาแล้วเทปปลา
มันก็เทพลูกคอก
เทปลูกคอก
ตบเด็กกับตบพ่อแม่ไอ้มันนี่
เฮีย แม่งจุดมาเลยเฮียปากฉีกแล้ววัดแรงไอ้เฮีย น่าจะเล่นพิมพ์อ๋อพิมพ์มีใช่
มีแจ๋วจริงๆเลยวะ เฮ้ย โอ้มาจากของหนูเปล่าวะคือ เงียบเลย ยังเงียบเลยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ลองไม่รู้มันแม่งแดกเฉยเลยเฮีย
อะไรไม่ลองไม่รู้โอ้โหน้ำขุ่นๆน้ำขุ่นๆ
ปลาซี
วาซีด
ปลาซีเดี๋ยวพี่น้อง
ลองตีงี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการ street fishing เข้าไปอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเราทำการ street fishing เดินตีกันนะครับ หมายน่าจะสวยอยู่น้ำดีด้วย อุ้ยเสร็จโจรดิ เสร็จโจรเลย มันกระสูบป่ะวะ บ้านนำเนี่ย <laughs> เฮ้ยบ้านอุ้ย อุ้ย <coughs> ทำไมกูไม่เห็นตัวสีดำเลยวะ
กระสูบเหรอ เฮ้ยปามกระสูบ ไอ้ปาม กระสูบ กระสูบ เออ เห็นตัวเลยเฮีย
กระสูบจริงวะ ว่าแล้วมันไม่ใช่ช่อนนะช่อนกูต้องเห็นดำๆหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยอะ เฮ้ยมันไปได้อีกปะเนี่ยเพื่อนดูดิ ทำไม จัดไปเรามีอะไรเล่นแล้วครับทุกคนเราจะตีกระสูบกันเหยื่อไม่มีครับแต่เราจะเอาตัวเบ็ดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ลองตีดู เผื่อได้แล้วก็ใส่นี่นะใส่เนวด้วยแม่งจม เดี๋ยวตกจัด เปลี่ยนแนวไวยังวะ เปลี่ยนแนวโคตรไวเลย pencil มันยังกินเลยเหยื่อยางมันจะไม่กิน ผิวน้ำมัน pencil อะ มาแนวไหนวะเหี้ยแหวกแนวจัดเลยอะ <laughs> โคตรแหวกอะเหี้ยเฮ้ยมัน ถ้าหมายอย่างงี้ก็ตีสนุกอยู่นะ มาเพลินเดียวเฮ้ยไงปลาขึ้นเพื่อน ไอ้บาสตรงนี้โอ้โหยังสวยอะ หมายใหม่หมายใหม่ ปักหมุดไว้ โอ้ยโคตรใช่เลยอะเฮีย โอ้แม่งมีเว้ย
โอ้โห เฮ้ย น้ำมันวนเข้ามาหรือว่าอะไรวะหรือว่าปลาวะ อุ้ยอุ้ยเหี้ยกระสูบเหี้ย
อะไร
กระสูบกัดตรงนี้เลย
<laughs> จริงไหมเนี่ย จริงป่ะ กูเห็นมันขึ้นอยู่
เหี้ยรั่วเลยสัตว์ เหี้ยแม่
จริงไหมเนี่ยกูเห็นมันขึ้นอยู่มันจะไม่ปลาอะไร กัดแรงอยู่นะ
รั่วเลย
เยอะกูรั่วเลย เฮ้ยแต่ว่าแม่งมีปรากฏว่ะก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ สนุกเปล่า ถือว่าได้อยู่ปะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่อะช่วงแรกนี่คือแบบเกือบตายอะแต่ว่ามันมาช่วงหลังไงรู้สึกเหมือนเราไปไม่ถูกที่นะก็เลยพอได้อยู่บาสได้กี่ตัววะกูได้กี่ตัววะจำไม่ได้แล้วเนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้อยู่มาเปิดประสบการณ์ด้วยโดนกระสูบกัดไปคนละทีโอ้ยบาเซียนกระสูบไปสัตว์มึงเชื่อปะเซียนกระสูบ
อยาก
ต้องแบบกระสูบน้ำไหลด้วยนะ น้ำนิ่งไม่ตกครับ เลย ผลประกอบการวันนี้9ตัว ปล่อย2
ไปต่อ
โล2โล
ว่าโลแปะ
จับเหล็กข้างบนอยู่ เท่าไหร่
2 โล
<laughs> โล4